สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ นอนกันแล้วหรือยังครับ ที่เมืองไทยก็ตรงกับเวลาเที่ยงคืน 4 นาทีนะครับของเช้า วันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2023 นะครับ ที่ประเทศโปรตุเกสนี้นะครับก็เป็น วันจันทร์ที่ 24 เวลา 6 โมงเย็น นะครับเวลาช้ากว่าเมืองไทย 6 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ คนที่ต้องการพีกรรมนะครับอันนี้สิ่งที่ผมเห็นเขาทิ้งไว้นะครับก็คือ เป็นที่รองหัวเข่านะครับเพื่อเอาไว้ใส่เวลาคุกเข่าเดินจะได้ไม่เจ็บมาก นะครับแล้วก็พี่น้องจะเห็นว่า มีแม่กับลูกคู่หนึ่งนะครับก็ คุกเข่าเดินอยู่นะครับเดินสวนมานะครับซึ่งใครที่มาที่ฟาติมาแล้วนะครับบางคนก็ใช้เส้นทางนี้ซึ่งเขาทำเป็นพิเศษนะครับด้วยปูด้วยหินอ่อนนะครับซึ่งมีลักษณะที่ ราบเรียบนะครับเพราะถ้าเป็นพื้นที่ขรุขระนั้นก็ จะสร้างความเจ็บปวดทรมานมากนะครับเวลาที่คนเขา คุกเข่าเดินแบบนี้นะครับ พี่น้องก็เห็นว่าก็จะมีคนหลายคนเลยนะครับที่เขา ตั้งใจนะครับบางคนก็ เห็นผู้ชายคนนี้นะครับก็ถือเทียนมานะครับเป็นเทียนสีขาวยาวก็เอาไปถวายแม่พระที่ด้านล่าง นะครับแล้วก็จะมีคนที่ <coughs> คุกเข่าสวดภาวนาอยู่ นะครับก็เป็นการพลีกรรมถวายแด่แม่พระ นะครับซึ่งจุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณด้านบนนั่นเอง ด้านหน้าของผมนะครับก็จะเป็น วัดอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งจุคน น่าจะ เป็นหมื่นคนได้เลยนะครับข้างในก็เป็นวัดที่สวยงาม เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะพาเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ แม่พระฟาติมาก็เพิ่งฉลอง100 ปีเมื่อไม่กี่ปี ที่ ผมมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับมาครั้งแรกก็วัดก็ ปิดปรับปรุงบูรณะนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งก็อาจจะไลฟ์สดเข้าไปถึงข้างในวัดนะครับถ้าสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับได้เดิน ไปยังบริเวณที่ แม่พระฟาติมานั้นได้ประจักษ์มานะครับให้กับเด็กน้อยทั้ง3คน นะครับซึ่งแม่พระประจักษ์มานั้นบริเวณที่เป็นต้นโอ๊กนะครับแต่ปัจจุบันต้นโอ๊กก็ หมดไปแล้วนะครับคงเหลือแต่จุดที่แม่พระได้ประจักษ์มา ซึ่งเขาได้สร้างแม่พระจำลองไว้นะครับแล้วก็สร้างเป็นคล้ายๆวัด นะครับให้คนได้มาอธิษฐานภาวนา แล้วเดี๋ยวอย่างนี้เราก็จะมีการสวดสรรพคำนะครับ ร่วมกันณบริเวณ วัดน้อยแห่งนี้นั่นเองนะครับ สถานที่นี้นะครับก็เป็นสถานที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่แม่พระประจักษ์มา คนก็จะมาอธิษฐานภาวนามาสวดสรรพคำที่นี่ นะครับมาถวายเทียนแด่แม่พระ นะครับ มากกว่าที่จะเข้าไปในวัดเสียอีก เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่เขา จุดเทียนถวายแม่พระ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับก็เวลาประมาณ ตรงกับเวลาที่เมืองไทยก็เวลาประมาณ 3:30 น.นะครับถ้าเป็นที่ฟาติมานี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง นะครับก็จะมี พิธีสวดสรรพคำนะครับ ซึ่งมีเยาวชนคนไทย6คนนั้นก็ เป็นตัวแทนในการแบกบุษบกในค่ำคืนนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสด ให้พี่น้องได้รับชมนะครับอันนี้เป็นบริเวณที่เขามาจุดเทียนกัน นะครับพี่น้องครับก็ เทียนที่จุดนี้ก็บางคนก็นำมาเอง นะบางคนก็มาซื้อที่นี่นะครับแล้วเขาก็ มีที่จุดให้นะครับ ก็ อันนี้เป็นเทียนนะครับที่เขา โยนลงไปทั้งแท่งเลยนะครับ และนี้ก็เป็นเทียนที่เขากำลังมาจุดถวายให้กับแม่พระ นะครับซึ่งเราจะเห็นควันนี่พุ่งออกมา มากมายเลยนะครับที่ถือนี่ก็เป็นเทียนนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ นะครับก็ การจุดเทียนนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงคำภาวนาที่ ถวายให้กับแม่พระนั่นเองนะครับ เขาก็ทำเป็นที่ กั้นลมเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ ลมนั้น พัดดับนะครับ ก็มีคนที่เขาคุกเข่าเดินอยู่รอบๆวัดก็มี อันนี้บริเวณที่เป็นวัดน้อยที่เป็นกระจกนี้นะครับข้างในก็ประดิษฐานรูปแม่พระจำลองในบริเวณที่แม่พระประจักษ์มา ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงอยู่นะครับพี่น้องครับเราก็จะสามารถ ครับ ก็ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปนะครับคนก็คงจะ มีมากกว่านี้ นะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาใกล้ สักการะสถานของ แม่พระฟาติมาแล้วนะครับเป็นที่ที่แม่พระประจักษ์มา จะเห็นว่ามีคนมาอธิษฐานภาวนาอยู่เป็นจำนวนมากเลย นะครับซึ่งตอนนี้ก็ ไม่เป็นการรบกวนใครนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้อย่างใกล้ชิด นะครับ ที่เป็นตู้เล็กๆนี้ก็จะเป็นตู้ที่เขาเอาไว้ให้คนใส่เงินทำบุญ นะครับ offering ซึ่งแปลว่าเงินทำบุญ พี่ท็อปมีคนสวดอธิษฐานภาวนา ต่อหน้าพระรูปแม่พานี่เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีกล้องถ่ายทอดสด สถานที่อธิษฐานภาวนาด้วยนะครับ แม่พระฟาติมานี้ก็ เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่มาแสวงบุญที่นี่ นะครับ ทุกคนก็นั่งอยู่ในความสงบนะครับ หลังจากสวดภาวนาเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ละวันเขาก็จะ เก็บแม่พระนี้นะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับซึ่ง เราก็ไม่สามารถเห็นตอนกลางคืนนะครับ นี่คือรูปแม่พระ นะครับที่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ กลุ่มของเรานะครับได้มีโอกาสที่จะมา ถวายมิสซาณบริเวณแห่งนี้นะครับโดยพระคุณเจ้าอาร์คบิชอป อันโตนมิเรเดใจเสดีเป็นประธานในพิธีนะครับก็จะ ทำการถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องได้ ร่วมพิธีมิสซาในวันนั้นด้วยนะครับ กลุ่มผู้ที่มาแสวงบุญนะครับก็ ยืนกันนะครับบริเวณหน้าวัดน้อยแห่งนี้ นะครับแล้วก็สวดสาประคำไปด้วย นะครับ เป็นบรรยากาศที่ชวนศรัทธานะครับสำหรับ ผู้คนที่มาแสวงบุญที่นี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะผมก็ จะขึ้นไปยังบริเวณ วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า นะครับ พี่น้องครับในโอกาสที่เรามายืนอยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผมเชิญชวนพี่น้องได้สวดบทวันทามารีพร้อมกัน นะครับหนึ่งบทเพื่อถวาย ให้กับแม่พระนะครับสำหรับพระพรต่างๆที่พี่น้องตั้งใจ ที่จะวอนขอ วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน พระมารดาแห่งฟาติมาช่วยวิงวอนเถิด เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน